ที่ทำเนียบกงสุลใหญ่นคร Los Angeles รัฐแคลิฟอร์เนีย เมื่อวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมา จัดให้มีงานแถลงข่าวแก่สื่อมวลชนไทยท้องถิ่น ถึงการสรุปผลการประชุมที่สถานเอกอัครราชทูตกรุงวอชิงตัน กำหนดให้มีการประชุมกงสุลใหญ่ และหัวหน้าราชการที่เกี่ยวข้องประจำสหรัฐอเมริกา โดยมีเอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตัน ดอกเตอร์ชัยยงสันจิพานนท์เป็นประธานในการประชุม
ครับการเดินทางมาในปีนี้นะครับที่ สถานเอกอัครราชทูตกรุงวอชิงตันดีซีและก็สถานกงสุลใหญ่ทั้งสามแห่งจากนิวยอร์กชิคาโกและก็ Los Angeles ได้มาประชุมร่วมกันนะครับเพื่อที่จะบูรณาการกิจกรรมที่จะทำในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ให้มีความสอดคล้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกันโดยเฉพาะการจัด ทีม งานที่เกี่ยวกับทีมประเทศไทยโครงการ ไทยเฟสติวัลนะครับซึ่งทั้งสี่แห่งเนี่ยได้รับจัดสรรงบประมาณในการที่จะจัดกิจกรรมนี้ในแต่ละแห่งนะครับนอกจากนั้นก็ได้มีการประชุมหารือกับทางด้านหน่วยสภาหอการค้าไทยที่แคลิฟอร์เนียนะครับเพื่อรับทราบขอรับทราบปัญหาอุปสรรคต่างๆในการค้านะครับการส่งเสริมการค้าหรือการลงทุน โดยเฉพาะการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยแล้วก็ได้นำไปเพื่อจะได้นำไปหารือกับหน่วยการในประเทศไทยแก้ไขปรับปรุงนะครับซึ่งเราก็มีประเด็น สองสาม ประเด็นโดยเฉพาะประเด็นเรื่องผลไม้ไทยที่นำเข้ามาสหรัฐอเมริกานะครับก็ก็ประสบปัญหาในเรื่องการฉายรังสีแล้วก็ในขณะนี้ราคาการฉายรังสีก็ลดลงมานะครับเหลือแปดบาทต่อหนึ่งกิโลกรัมซึ่งก็ทำให้ผู้นำเข้าค่อนข้างมี มีความยินดีกับข้อเสนอนี้นะครับซึ่งเราก็พยายามจะ นำไปดูว่าราคานี้จะอยู่ในระดับที่ทางกระทรวงเกษตรสามารถโดยเฉพาะสำนักงานมาตรฐานอาหารกระทรวงเกษตรเนี่ยนะครับสามารถที่จะคงราคานี้ได้อย่างต่อเนื่องต่อไปหรือไม่แล้วประเด็นที่สองก็คือว่าเทคโนโลยีในการฉายรังสีจะสามารถทำให้ผลไม้เนี่ยนะครับออกมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วก็น่ารับประทานได้มากน้อยเพียงไรตรงนี้ซึ่งเราก็มีคู่แข่งผลไม้สำคัญจากประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเหล่านี้ที่ส่งเข้ามาสหรัฐอเมริกาหรือว่าจากเพื่อนบ้านสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะจากเม็กซิโกเพราะนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องหาทางปรับปรุงนะครับเทคโนโลยีเพื่อให้คุณภาพของผลไม้ที่นำเข้าสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถแข่งขันกับสินค้าที่มาจากแหล่งอื่นได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆนอกจากนั้นก็คุยถึงเรื่องประเด็นอื่นๆนะครับด้านที่ การนำเข้า นะครับสินค้าที่ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรซึ่งตอนนี้ทางการสหรัฐอยู่ในระหว่างการพิจารณาจะต่ออายุให้หรือไม่แต่ก็ expire ไปแล้วนะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาตอนนี้ก็รอที่จะให้ทางเซเนตนำเรื่องกลับเข้าสู่การพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเราก็หวังว่าการ ทาง Senate ก็จะ approve นะครับในส่วนนี้แล้วก็ก็หวังว่าคงมีผลย้อนหลัง เพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่ต้องแบกรับภาษีภาระเรื่องภาษีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้พูดคุยกัน และประเด็นอื่นก็ก็ขอให้ทาง สภาหอการค้าถ้าหากมี ประเด็นอื่นนะครับ ที่อยากจะให้ทาง หน่วยราชการในสหรัฐอเมริกาก็ติดต่อผ่านท่านกงสุลใหญ่ที่ Los Angeles เป็นศูนย์กลางในการที่จะนำปัญหานี้เข้ามาสู่การพิจารณาที่จะหาทางแก้ไขต่อไปนะครับ
ครับก็สถานกงสุลก็ยินดีนะครับในการบริการพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับมีปัญหาเดือดร้อนอะไรเนี่ยก็ติดต่อมาได้นะครับ ในแง่ของบัตรประชาชนก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับแล้วในแง่ของคือ ท่านที่อยู่ในเมืองอื่นๆหรือรัฐอื่นๆถ้าเผื่อเห็นว่ามี พี่น้องประชาชนต้องการอยากจะให้เราให้บริการกงสุลสัญจรก็แจ้งเข้ามาได้คือถ้าเผื่อมีจำนวนที่มากพอสมควรเนี่ยเราก็จะพิจารณานะครับจัดจัดทีมของเราไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลักๆนอกจากนั้นในงานประจำปีเนี่ยเราก็จะมีงานจัดงาน Thai Festival ซึ่งเป็นงานใหญ่ของชิคาโกนะครับในงานของการส่งเสริมประชาสัมพันธ์ประเทศไทยมีการออกร้านขายอาหารนะครับมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมมีนวดไทยนะครับมีมวยไทยอะไรต่างๆก็ที่ผ่านมาเมื่อเดือนมิถุนาเราก็จัดงานไปก็ได้รับความสนใจจากคนต่างชาติเป็นจำนวนมากเราก็พยายามจะจัดทุกปีนะครับในช่วงของซัมเมอร์ของของชิคาโกเนี่ยใน downtown ชิคาโกเนี่ยก็ขอให้ พี่น้องคนไทยเนี่ยก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ถ้าเผื่อใครอยากจะมาช่วยทำงานส่งเสริมไทยเนี่ยก็ติดต่อมาที่สถานกงสุลได้ครับ
ก็ในภาพรวมเนี่ยสินค้าเกษตรเราก็มาสหรัฐอเมริกาค่อนข้างเยอะก็คือสินค้าประมงนะครับโดยเฉพาะกุ้งนะส่วนสินค้าซึ่ง มีพยายามที่จะทำอยู่ตอนนี้คือผลไม้นะครับ ผลไม้เนี่ยเราจะส่งมาได้เนี่ยจะต้องฉายรังสีเพราะว่าทางอเมริกากลัวว่าจะมีแมลงนะครับติดมาและทำให้เกิดปัญหากับ ผักผลไม้เขาที่นี่นะฮะเพราะนั้นก็ต้องมีการฉายรังสีก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับก็ได้พยายามแก้ปัญหากันอยู่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็คงจะดีขึ้นนะครับขอบคุณครับ